เวลาของเกม gen ใหม่ใกล้เข้ามาทุกทีครับ ดังนั้นไม่แปลกถ้าเกิดค่ายใหญ่ๆ จะต้องหาอะไรมาดึงดูดผู้เล่นเพิ่มฐานผู้เล่น Microsoft ก็เหมือนกันครับ คือวันนี้เนี่ยมีข่าวใหญ่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังครับ ผมว่าแฟนๆเกม Xbox ต้องตื่นเต้นมากแน่ๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Microsoft กำลังดีลเพื่อซื้อบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง ZeniMax มาอยู่ในการดูแลด้วยมูลค่าสูงถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญ หรือราวๆ สองแสนล้านบาท คือตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการเจรจา แต่เหมือนทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี แล้วดีลนี้ก็จะจบลงในช่วงกลางๆปีหน้า เห็นว่าจะจ่ายสดด้วยนะครับ ทำเอาแฟนเกมร้องอู้หูไปตามๆกัน แล้ว ZeniMax Media เนี่ย หลายๆคนคงคุ้นหูครับ เพราะว่ามันเป็นบริษัทใหญ่ ที่มีบริษัทลูกเป็นสตูดิโอสร้างเกมอยู่เพียบเลยครับ ผมว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อกัน อย่าง Arkane Studio id Software Bethesda Machine Games ZeniMax แล้วก็ Tango Gameworks ซึ่งค่ายเกมพวกนี้เต็มไปด้วยเกมคุณภาพ ที่ลิขสิทธิ์จะตกไปอยู่กับ Microsoft อย่างซีรีส์ Fallout Elder Scrolls Wolfenstein Doom Dishonored Quake และ Prey แล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายครับ ซึ่งเอาจริงๆเกมพวกนี้เนี่ย ถึงใครไม่เคยเล่นก็คงได้ยินชื่อมาบ้าง คิดดูครับเกมใหญ่ๆระดับ เอ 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 ลงให้ Game Pass ของ Microsoft แล้วก็การซื้อครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดมันสำเร็จด้วยดี Microsoft จะมีสตูดิโอพัฒนาเกมในมือมากกว่า ยี่สิบ สตูดิโอ คิดว่าน่าจะได้เห็นอะไรที่น่าสนใจน่าสนใจ สำหรับคนอื่นไม่รู้เหมือนกันครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมเป็นแฟนเกม อาร์ พี จี แล้วเป็นแฟนเกมซีรีส์ Fallout ตอนนี้เนี่ย Microsoft มีสตูดิโอ Obsidian แล้วก็ inXile สตูดิโอที่เป็นผู้ให้กำเนิด Fallout อยู่ในมือ แล้วถ้าเกิดซื้อ Bethesda มาอีก ก็จะได้สิทธิ์ Fallout กลับมา ไม่แน่ครับ บางทีเราอาจจะได้เล่น Fallout ภาคใหม่ ที่มาจากสตูดิโอผู้ให้กำเนิดมัน หรือไม่ก็ได้เล่น Fallout New Vegas ภาค สอง ก็ได้ แล้วไม่ใช่แค่นี้ครับ เกมที่พัฒนาอยู่ก็จะได้ทุนจาก Microsoft เยอะขึ้นด้วยครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง แล้วหลายๆคนที่บอกว่า อ้าว แล้วเกม Time Exclusive ที่ลงให้ Play ห้า ล่ะ จะเลิกลงหรือเปล่า คืออย่างนี้ครับ เกม Deathloop ของ Arkane Studio กับ Ghostwire Tokyo ของ Tango Gameworks เนี่ย มีกำหนดออกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันดันไปตรงกับช่วงปิดดีลของดีลนี้พอดี คนก็เลยกังวลกัน แต่อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะว่ากว่าบริษัทใหญ่จะปิดดีลมันอีกนานเลย ระหว่างนั้นเนี่ย ZeniMax ยังเป็นบริษัทอิสระอยู่ แล้วทั้งทั้ง ZeniMax และทาง Microsoft ก็ออกมายืนยันครับ ว่าเกมทั้งสองเกมจะลงให้กับ Play ห้า เหมือนเดิมตามสัญญาที่ทำเอาไว้ก่อนหน้า แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย ผมว่าเกมใหม่ๆที่มาจาก ZeniMax คงไม่ได้เป็น Exclusive ให้คอนโซลเครื่องอื่นๆอีกแล้วครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ ก็ประมาณนี้ครับกับดีลของ Microsoft ที่ตั้งใจจะควบรวมกิจการของ ZeniMax Media นับว่าเป็นอีกดีลใหญ่สำหรับวงการเกม และมันเป็นดีลที่น่าสนใจมากๆ ผมว่างานนี้ Microsoft และ Xbox ถูกเกมเมอร์จับตามองไปอีกยาวๆแน่นอน เพราะเกมดังๆในเครือ ZeniMax เนี่ยถือว่าไม่น้อยเลยครับ แล้วอาจจะมีผลกับเกมใหม่ๆด้วย ก็ต้องมารอดูกันว่าอนาคตของเกมเหล่านี้จะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยฟังแล้วคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์คุยกันได้ครับ แต่ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ แล้วถ้าเกิดอยากสนับสนุนให้ช่องนี้อยู่ต่อไปได้นานๆ สามารถสนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership ครับ ผู้ที่สนับสนุนจะมีหน้าจอขอบคุณเท่ๆขึ้นแบบนี้ และถ้าเกิดคลิปไหนยาวหน่อยผมจะเช้าเอาขอบคุณให้ด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ยคงต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านและทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ